สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้เราจะมาทดสอบว่าอาชีพนายพรานเนี่ย ถ้าอัพความว่องไว 105 point ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นมากไหม ความว่องไวปัจจุบันอยู่ที่ 273 ผมจะบวกไปทั้งหมด เดี๋ยวมาดูก่อนอัพกันก่อน มันเบิ้ลน่ะ มันเบิ้ลก็เลยดูยากอะให้ดูจังหวะที่มันไม่เบิ้ลแล้วกัน เดี๋ยวเราจะอัพรัวๆเลยนะ จากตะกี้เท่าไหร่นะ ลืมไปละ พออัพเสร็จจะเป็น 378 ผมจะกดค้างเหมือนเดิมนะ กดโจมตีค้าง เหมือนมันเร็วเท่าเดิม ถ้าไม่นับตัวที่มันเบิ้ลนะ ความรู้สึกก็คือเร็วเท่าเดิม ต่อไปอาจจะต้องเก็บเวลให้ได้สัก 200 แต้ม 300 แต้มอะไรเงี้ย เพื่อให้มันระยะห่างมันเยอะๆ มันจะได้รู้ว่ามันต่างไหม แต่ผมเดาว่ามันอาจจะตันแล้วหรือเปล่า มันอาจจะเร็วได้แค่นี้แหละ มันอัพได้ก็จริง แต่มัน stat มันอาจจะตันแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลองสัก 300 แต้ม หรือว่า 500 แต้ม อันนี้ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ความขยัน <laughs> ดูอีกทีนึง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ